ครับ กราบสวัสดีช่วงแรกของวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101และกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัวมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงเป็นงัว ราคาบ่แพงส่งฟรี200กิโลเมตรแล้วบริการ เก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับเกินกว่า200กิโลเมตรก็ส่งนะครับพี่น้องครับแล้วแต่พูดคุยตกลงกันได้ครับพี่น้องครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิเว้าหมองขายคือเอาละครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกสวยๆเอาชุดแรกนี้ก่อนครับ เป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรก แม่เป็นสายพันธุ์ ไทยกลางพาเล่นะครับกับงัวสาว ลูกผสมไทยบีบอายุ8 เดือนหัวโล้นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองโตแม่ลูกผู้นะครับลูกไส้2 เดือนแม่125บวกลบ2ครับเป็นงัวแม่ไม่แต่ว่าน้ำนมแม่ดีครับ นี่ครับแข้งขาไง มึงชัดๆครับพี่น้องครับ สำหรับชุด3ตัวนี้เอาไปในราคาแค่25,000 บาทนะครับพี่น้องครับงัว มีส่งงัวมีอนาคตอยู่ครับพี่น้องครับแค่25,000 บาทส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับสวยๆครับ ได้แม่ลูกผูงัวลูกแรกครับ งัวลูกผสมงัวสาว8 เดือนไทยบีบครับ นี่ครับ บัดนี้มาเมืองร้อยไงขึ้นมาครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง แม่สูง140บวกลบ2โบดครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับพี่น้องครับ ผู้ใดหางัวแดงเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับใหญ่ๆครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่น ลูกสาวอายุ3 เดือนบวกด้วยครับพี่น้องครับ แม่เครื่องดำโบดครบลูกสาวเครื่องดำโบดครบครับพี่น้องครับลูกสาวเป็นลูกบามันสวยๆครับแม่เป็นไทยไงผสมบามันครับ สำหรับคมนี่มองขายเลยครับพี่น้องครับ เอาไป 32,000 บาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าพ่อแม่น้องท่านใดสนใจก็ โทรมาได้ตลอด24ชั่วโมงครับพี่น้องครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับนี่ครับเมืองชิปอีกครับพี่น้องครับก็นี่ซื้อกะปรึกษากันในครอบครัวเห็นดีน้ำกันกะจังค่อยซื้อได้อครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใดมีหยาไปใส่นี่คักเลยครับพี่น้องครับสิมักร้อยใหญ่ร้อยน้อยได้หมดได้อครับพี่น้องครับ นี่ครับแค่32,000 บาทได้แม่ลูกเมียสวยๆครับหรือเสียวชุดนี้25,000 บาทครับพี่น้องครับ หรือท่านสียกเมื่อนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับ ยกมือนี้เอาไปในราคาสุดคุ้มครับเอาไปในราคาแค่55,000 บาทครับนี่ครับ ถ้ายกเมื่อได้ครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็ โทรมาได้ครับ โทรได้ตลอด24ชั่วโมงว่าจะโทรมาซื้องัวได้ครับพี่น้องครับเลิกงานมาเห็นคลิปก็โทรมาได้ครับ FC ครับ ดึกๆดื่นๆก็ผมก็รับคือเก่าครับพี่น้องครับบ่เป็นหยังครับบ่ต้องเกรงใจครับพี่น้องครับนี่ครับจะส่งให้ได้ตลอด24ชั่วโมงเช่นกันครับ สิยกสีแยกได้เหมือนครับพี่น้องครับกฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มักอีหลีกะจองโทรมาบ่มักบอกผ่านครับบ่ได้ว่ากันครับเฮาขายได้ราคานี้เฮาขายในราคาแบ่งปันตั้งแต่มื้อแรกที่ซื้อไปมีกำไรแน่นอนครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง ได้เข้ามารับชมคลิปลูกในบ้านหวานในสวน เข้ามาติดตามผลงานทางช่องของน้ำเนี่ยครับ นี่ครับสดๆบ่มี หัวเขาน้ำออกจากข้าพร้อมมานี่พี่น้อง เดี๋ยวเสียวออกกัน นี่ครับ เด็กหน่อยก็ดื้อซ้ำเด็กหน่อยแหละครับงัวหน่อยก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ มักแบบใดจานให้ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับ มักอีหลีก็จงโทรมาหาผมนะครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับไทยชิมนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่านได้เข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามเข้ามาอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนนั่นนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจพ่อ ทีมงานได้เดินหน้าต่อไปได้ครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ